ก็เดี๋ยวช่วยอ่านพร้อมกันตรงหมายเหตุเห็นไหมหน้า26ตรงที่หมายเหตุเห็นไหม ก็คือปรากฏอยู่ตรงที่เวลาเราแสดงองค์ธรรมเนี่ยก็จะมีคำนะ จะมีคำกำกับก็คือว่า มีคำว่าเท่านั้นนะมีคำว่าเท่านั้นเนาะเมื่อมีคำว่าเท่านั้นเนี่ยก็แสดงว่า ต้องเป็นปริปุณณปัญหานะ เนื่องจากว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้เนื่องจากว่าองค์ธรรมของปริปุณณปัญหาเนี่ยก็มีองค์ธรรมอยู่สองส่วน ในสองส่วนเนี่ยหมายความว่าองค์ธรรมในสันนิษฐานบทเนี่ยก็มีองค์ธรรมอยู่สองส่วน ก็คือมีส่วนที่เป็นบทเดียว แล้วก็มีส่วนที่เป็นสองบทด้วย หมายความว่าปริปุณณปัญหาเนี่ยมีองค์ธรรมต่างและยังไม่พอนะยังมีองค์ธรรมที่เหมือนด้วย ต่างแล้วก็มีเหมือนก็มีเนาะ เนี่ยนะจะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะเวลาแสดงองค์ธรรมของสังสยบทเนี่ย เวลาแสดงธรรมของสังสยบทเนี่ย จึงต้องมีกำกับคำว่าเท่านั้น ในคำว่าเท่านั้นเนี่ยเป็นของสังสยะนะ หมายความว่า องค์ธรรมที่เป็นฝ่ายสังสยบทเนี่ยต้องห้ามเกินนะ หมายว่าต้องจำนวนนี้เท่านั้นนะห้ามเกินนี้เด็ดขาด ท่านจึงได้มีกำกับคำว่าเท่านั้น คำว่าเท่านั้นเนี่ยก็เป็น ปริปุณณปัญหานั่นเอง ต้องเป็นฝ่ายสังสยะเนาะอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็คือ กฎของปริปุณณปัญหาเนาะ ต่อมาก็คืออีกตัวหนึ่งก็คือ องค์ธรรมของสังสยบทเหมือนกัน เนี่ยเนาะองค์ธรรมของสังสยบทเหมือนกันมีคำว่าเหมือนกัน หมายความว่าองค์ธรรมสันนิษฐานพูดไปแล้วรอบหนึ่ง พูดไปแล้วรอบหนึ่งเนาะพอพูดไปรอบหนึ่งแล้วเนี่ยพอมาพูดถึงสังสยะปุ๊บท่านก็เลยไม่ต้องมาพูดอีกรอบหนึ่ง ก็เลยพูดคำว่าองค์ธรรมของสังสยบทเหมือนกันอย่างนี้ โยมอาจจะนึกว่าทำไมไม่พูดอีกรอบหนึ่งเนาะเพราะว่าองค์ธรรมสันนิษฐานเนี่ยเช่นสมมตินะสองหน้ากระดาษสมมติเนาะสองหน้ากระดาษพูดไปจบแล้วนะ จบไปเรียบร้อยแล้ว พอองค์ธรรมของสังสยบทจะพูดอีกรอบหนึ่งสองหน้ากระดาษเนี่ยเรายอมไหม เราก็ต้องยอมนั่นแหละแต่ว่าท่านคิดอ่านเนี่ยเราเรียบร้อยแล้ว เนี่ยนะท่านจึงได้ใช้คำว่าองค์ธรรมของสังสยบทเหมือนกัน เข้าใจเนาะฉะนั้นที่คำว่าเท่านั้นเนี่ยเป็นของสังสยะคำว่าเหมือนกันก็เป็นของสังสยะ ไม่ใช่สันนิษฐานนะ ต้องเป็นของสังสยะเนาะ ต่อไป เมื่อการแสดงธรรมมีคำว่าองค์ธรรมของสันนิฐานบทไม่มีเนาะ หรือ องค์ธรรมของสังสยบทไม่มีอันนี้ก็ คืออย่างนี้นะตอนนี้เรายังไม่เจอแต่ว่า ในคัมภีร์มูลยมก ก็ เนื่องจากว่าในคัมภีร์มูลยมกเราเรียนเฉพาะกุศลติกะ พอเราเรียนเฉพาะกุศลติกะเนี่ยเรียนติกะเดียวใน22ติกะ เราก็เจอปัญหาอยู่แค่2อย่างเท่านั้นเอง ก็คือปริปุณณปัญหาหนึ่ง กับปัจฉาปัญหาอีกหนึ่งเราเจอแค่2อย่าง แต่ความจริงแล้วมูลยมกเนี่ยไม่ใช่มีปัญหาเจอแค่2อย่างต้องเป็น3อย่าง ก็คือ โมฆะปัญหาอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวที่4ที่เรากำลังอ่านอยู่ตอนที่เราอ่านไปเลยเนี่ย เห็นนะองค์ธรรมของสันนิฐานบทไม่มี ตรงนี้มีอยู่ในมูลยมกแต่ว่าต้องเป็นติกะท้ายๆองค์ธรรมของสังสยบทไม่มีอันนี้ก็เหมือนกันก็เป็นติกะท้ายๆอยู่ในติกะท้ายๆแต่ในติกะที่เราเรียนเนี่ยกุศลติกะเวทนาติกะวิปากติกะเป็นต้นแล้วเนี่ยจะไม่เจอเราเจอแค่2อย่างเท่านั้นเองกุศลติกะเจอแค่2อย่างเจอแค่2ปัญหาคือปริปุณณปัญหากับปัจฉาปัญหา ปริปุณณะก็คือบริบูรณ์นะ หมายความว่าเป็นปัญหาที่มีองค์ธรรมเนี่ยเยอะมีองค์ธรรมมามาก ท่านจึงได้ชื่อว่าเป็นปริปุณณะ ซึ่งปัญหาอื่นจะไม่มีองค์ธรรมมากเท่านี้